สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Nuple Channel นะคะ และนี่คือ tarotartist ค่ะ มีไพ่ให้เห็น สามกอง เมื่อกี้แล้วก็มีให้ดูแล้วเนอะ เดี๋ยวลองเลือกดู วันนี้ topic ของการเล่นเราเนี่ย มี inspiration มาจากซีรีส์เกาหลี เรื่องหนึ่งก็คือชื่ออีเตวอนเนาะ ดูแล้วได้พลังบวกมากเลยค่ะ กับการ ฝ่าฟันอุปสรรคหรือทำให้ประสบความสำเร็จ ก็เลยเป็นแรงบันดาลใจให้มาทำ pick a card pick a deck หัวข้อนี้ก็คือสิ่งที่เราคาดหวังอยู่เนี่ย เราจะประสบความสำเร็จไหม เนาะถ้าใครยังไม่เคยดูซีรีส์เรื่องนี้แนะนำนะคะ ให้ไปดูเพราะว่าดีมากเลย เราจะมีพลังในการที่จะต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคที่เราเจอต่างๆได้ วันนี้มีไพ่ให้เลือกสามกองนะคะ เลือกเลย มีไพ่หินก้อนนี้ สีขาวดำๆนี่เนาะ ชุดที่หนึ่ง ชุดที่สอง หินสีม่วงนะคะ แล้วก็ชุดที่สาม หินสีเขียวค่ะ เลือกเลยนะคะ ถ้าเกิดว่ายังเลือกไม่ได้ก็สามารถ pause แล้วก็เลือกได้แล้วค่อยดูต่อเนาะ อ่ะ โอเค มาเริ่มกันเลย เดี๋ยวเก็บไพ่ชุดที่สองกับชุดที่สามไปก่อนเนาะ วันนี้จะไม่ตัดนะ ยาวๆไปเลย อ่ะ ไพ่ชุดที่หนึ่งนะคะ สามถ้วย ทำยังไงดีให้เห็น อ่ะ สามถ้วย ห้าไม้ หกไม้ แล้วก็เปิดไพ่คำแนะนำให้อีกหนึ่งใบนะคะ Beyond Illusion แปลว่า เกินกว่ามายา หรือว่านอกเหนือจากภาพมายาเนาะ ไพ่ใบนี้เหมือนอยากจะบอกเราว่า คืออย่ามองทุกอย่างเป็นภาพฝัน เอ่อ ภาพมายา ขอให้ลงมือทำ ขอให้มองทุกอย่างบนโลกของความเป็นจริงด้วย ไม่ใช่มีแต่แบบเพ้อฝันอย่างเดียวอะไรแบบนี้เนาะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูไพ่ทาโร่ว่า จะเป็นยังไง เนาะ สามถ้วย ห้าไม้ แล้วก็หกไม้ เดี๋ยวพูดไปทีละเรื่องดีกว่าเนาะ ถ้าสมมติเป็นเรื่องเกี่ยวกับการงานนะคะ จริงๆไพ่ก็ค่อนข้างดีมากเลย เพราะว่าขึ้นใบแรกเนี่ยเป็นสามถ้วย สามถ้วยเนี่ยมันเหมือนเฉลิมฉลอง มีความสุข แฮปปี้ งานเลี้ยงอะไรอย่างงี้เนาะ แปลว่าเราสามารถประสบความสำเร็จได้นะคะ ในสิ่งที่เราตั้ง ตั้งใจไว้ แต่ว่าอาจจะมีอุปสรรค คือจริงๆแล้วถ้าเราตั้งใจอยากจะทำอะไรเนี่ย อย่างที่บอกถ้าเราเพ้อฝัน คิดฝันแต่เราไม่ลงมือทำเนี่ย มันก็ ไม่มีโอกาสประสบความสำเร็จเนาะ มัวแต่ทะเลาะกับตัวเองอยู่ ลังเลว่า เอ๊ะ แบบ มีคู่แข่ง มีเหตุผลสารพัดสารเพที่ทำให้เราไม่ได้เริ่มต้นสักทีเนี่ย มันก็จะไม่มีทางประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นการงานรวมทั้งการเรียนด้วยนะคะ ว่าถ้าเราอยากประสบความสำเร็จเนี่ย แทนที่เราจะแบบนอนฝันหวานอย่างเดียว เราอาจจะต้อง ลงมือทำ เริ่มทำได้ละ มีโอกาส ได้เริ่มงานใหม่ๆ โปรเจกต์ใหม่ การเรียน ถ้าอยากเรียนอะไรก็ขอให้ตั้งใจ แล้วก็เดินตามความฝัน ก็จะสามารถประสบความสำเร็จได้ นะคะ แต่ว่ามันอาจจะต้องใช้เวลาหน่อย คือมันไม่มี อะไรหรอกที่มันจะได้มาแบบ ไม่ต้องใช้ความพยายามเนาะเพราะฉะนั้น แต่แต่ถ้าเราพยายามแล้วมันสำเร็จได้เนี่ยก็ ควรจะทำ นะคะ ถ้าเกิดว่าการงานเนี่ยมีอุปสรรคปัญหาอยู่ ก็ค่อยๆแก้ไป ไพ่บอกว่าเอ้ยเราควรจะทำทุกอย่างเนี่ย ให้ดีที่สุด วันต่อวันก็ได้ถ้าเรามีอุปสรรคปัญหาเข้ามาเยอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานอาจจะเป็นคู่แข่งในธุรกิจเยอะถ้าเราเป็นเจ้าของธุรกิจหรือว่าในเรื่องการงานเราก็อาจจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานเจ้านายคนรอบตัวหรือกระทั่งทะเลาะกับตัวเองก็ได้เนี่ย ก็ค่อยๆแก้ปัญหาไปทีละวัน อะไรที่เป็น priority เนี่ยเราก็เรียงตามลำดับอะไรสำคัญเราก็แก้ก่อนเนาะอะไรที่อืม ยังรอได้ก็รอไปก่อนทำวันต่อวันทำทุกวันให้ดีที่สุดมันจะเป็นเอ่อค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะมันช้าหน่อยแต่ว่าสำเร็จแน่นอน ถ้าตั้งใจจริงๆนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของ งานเอกสารต่างๆอ่ะถ้าจะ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 เซ็นสัญญาตกลงทำอะไร แล้วเรารู้สึกว่ามันจะมีอุปสรรคหรือตอนนี้มันยังช้าอยู่ยังมีอุปสรรคแนะนำให้หาคนช่วยค่ะไพ่สามถ้วยเนี่ยก็คือ หาคนรู้จักคนในสังคมเพื่อนฝูงแวดวงใครก็ได้เป็นตัวกลางในการที่มาช่วยเนาะคือถ้าเกิดว่ามีเพื่อนหรือคนรู้จักมาช่วยเนี่ยก็จะลดความขัดแย้งลงได้แล้วก็จะสามารถประสบความสำเร็จได้คือการทำสัญญานู่นนี่อาจจะแบบอยากจะ เขาเรียกอะไรอะกู้เงินซื้อบ้านทำสัญญากับลูกค้าอะไรเงี้ยถ้ามันมีอุปสรรคเนาะเราอาจจะหาคนมาช่วยตัวกลางในหน้าอย่างงี้ก็ได้ เพื่อมาช่วยหรือว่าเพื่อนคนรู้จักที่พูดจาดีอะไรเงี้ยก็จะช่วยให้งานมันสามารถผ่านไปได้ถ้าไม่สบาย แล้วรออยู่จะรักษาให้หายก็มีคนแนะนำหมอดีๆมาให้หรือว่าแนะนำวิธีในการรักษานะคะก็จะแบบ ค่อยๆหายได้ อ่ะสุดท้ายความรักเนอะลืมไม่ได้ถ้าเป็นเรื่องความรักเนี่ยก็ มีโอกาสสมหวังเหมือนกันค่ะเพราะว่าไพ่สามถ้วยเนี่ยคือถ้าขึ้นมาอะไรอะไรก็น่าจะสมหวัง เนอะน่าจะประสบความสำเร็จแต่ยังว่าไม่ใช่ว่าแบบจะประสบความสำเร็จโดยที่เราไม่ได้พยายามหรือมุ่งมั่นตั้งใจเราก็จะต้องลงมือทำอะไรสักอย่างเหมือนกันคือถ้าอยากจะมีคู่มีความรักสมหวังแต่งงานก็จะต้องออกไปออกสังคมหน่อยเนาะถ้าอยู่บ้านเก็บตัวเนี่ยก็คงไม่ได้เจอใครถ้าเราเอออยากจะมีความรักละเราจะสมหวังไหมนะเราก็อาจจะต้องออกสังคมหน่อยหรือถ้าเรามีคนที่ชอบแล้วก็ให้เพื่อนช่วยมันมีอุปสรรค แหละแต่ว่าเราก็เนาะต้องลงมือถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเนี่ยมันจะสำเร็จได้ยังไงถูกไหมถ้าใครที่ทะเลาะกับแฟนอยู่ก็เหมือนกันก็มีโอกาสที่กลับมาคืนดีกันนะคะก็ค่อยๆพูดจาแก้ไขปัญหาปัญหาเก่าๆที่เกิดเกิดขึ้นก็มานั่งคุยกันว่ายังไงถึงจะแก้ปัญหานั้นไปได้นะคะแล้วความรักก็จะกลับมาแฮปปี้ได้เหมือนเดิมค่ะ จบไปแล้วกับกองที่หนึ่งเนาะไพ่ หินสีขาวต่อไปเป็นกองที่สองหินสีม่วงนะคะอ่ะ เปิดไพ่ก่อน มีไพ่เก้าเหรียญ ไพ่ The Hermit แล้วก็ไพ่แปดไม้ นะคะ เปิดไปพร้อมๆกันเลย ไพ่คำแนะนำเนี่ย เช้ง ชัดเจน แปลว่ามันต้องมีการเปลี่ยนแปลง อะไรที่เราคาดหวังไว้ อะไรที่เราตั้งใจ รอคอยอยากประสบความสำเร็จอยู่ มันกำลังถึงเวลาเปลี่ยนของมันแล้วค่ะ มันกำลังมีโอกาสเข้ามาในเราละ เนาะ ถามว่าการงานการเงินเนี่ย ก็ค่อนข้างจะมั่นคงนะคะ ดูมีความมั่นคงก้าวไปอย่างช้าๆ เนาะ คืออะไรที่เราพยายามเนี่ย อาจจะต้องใช้เวลาหน่อย แต่มันจะก้าวหน้าแน่นอน พยายามอะไรก็จะสำเร็จ ไพ่ The Hermit เนี่ย แปลว่า โอเค ถ้าเราจะต้องทำการงาน หรือเราอยากจะขยับขยาย อ่ะ ไพ่แปดไม้เนี่ย เป็นไพ่ขยับขยาย เราอยากจะสร้างงานใหม่ๆ สร้างเงินเพิ่มเติม หาอะไรทำใหม่ๆ แต่ถ้าเป็นสิ่งที่เรายังไม่มีความชำนาญ หรือไม่มีความรู้มากพอเนี่ย ก็อาจจะต้องเรียนรู้ศึกษาเพิ่มเติม ต้องพยายามไม่ใช่แบบ เสือจับเขาเรียกนะ เสือจับ จับของกินแบบเปล่าๆอย่างนี้เนอะ ไม่รู้เรียกว่าอะไรเหมือนกัน เหมือนกับว่า เออ จะแบบชุบมือเปิบ หรือแบบทำอะไรโดยที่เราไม่ เอ่อ ตั้งใจหรือไม่มีคุณภาพอะไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องลงมือศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม เพื่อที่จะสามารถพัฒนาไปได้อย่างดี คุณสามารถก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ขยับขยาย มีงานมากขึ้นได้นะคะ ขยายแบรนด์ ขยายตลาด เพิ่มงาน ได้หมด ถึงจะเป็นงานประจำเนี่ย เราก็อาจจะได้รับโปรเจกต์อะไรใหม่ๆ ที่ทำให้เราก้าวหน้าในหน้าที่การงานได้ เอ่อ ก้าวหน้าทางตำแหน่งหน้าที่เหมือนกัน แต่ ก็ไม่ใช่ว่าอยู่เฉยๆ ไม่ได้พยายาม คนอื่นเขาก้าวไปข้างหน้า แล้วเรายังคงอยู่เฉยๆ แล้วเราจะก้าวหน้าเป็นไปไม่ได้นะคะ เราก็ต้องพัฒนาความรู้ความสามารถของเราเหมือนกัน แล้วถ้าเรามีความรู้ความสามารถที่มากขึ้นเนี่ย เป็นไปตาม เขาเรียกอะไรนะ สถานการณ์ ทันต่อยุคต่อสมัย ยังไงเราก็ก้าวหน้า ด้านการเงินไม่ต้องห่วงนะคะ เราก็เป็นคนแบบ มีเงินมีทองใช้ มีความสุขอยู่แล้วเนาะ ส่วนของความรัก อ่า ในเรื่องของความรัก เอ่อ เมื่อกี้นะคะ การงาน การ การเรียนเหมือนกันเนาะ ถ้าการเรียนเราจะ เขาเรียกอะไรนะ เอ่อ จะสำเร็จไหม ก็คือต้องตั้งใจอ่านหนังสือ ถ้าไม่พอก็ต้องทุ่มเท อ่ะ เรียนกวดวิชาเพิ่ม หาหนังสือมาอ่านเพิ่ม แล้วเราก็จะสามารถผ่านมันไปได้เนาะ อ่ะ มาถึงความรัก ความรักเนี่ยดูเหมือนคนที่เลือกไพ่กองเนี้ย ดูเหมือนโสดๆอ่ะ ดูเหมือนที่ผ่านมาอาจจะแบบมีความสุขกับตัวเองอยู่แล้ว ไม่ได้ขวนขวาย ไม่ได้กระตือรือร้นที่อยากจะมีความรักก็ได้ อยู่กับตัวเองเนอะ อาจจะทำมาหากิน จนไม่ได้มีเวลาไปเจอใครก็ได้ หรือว่า มัวแต่ เขาเรียกอะไรอะ ทำงาน เรียนหนังสือ หรือว่าเก็บตัวไม่ค่อยไปเจอใครก็ได้เหมือนกัน ก็เลยทำให้เรารู้สึกโสดๆ บางคนอาจจะแบบ ถ้า ถ้าไพ่ขึ้นมาเนี่ย ทั้งไพ่เก้าเหรียญ ทั้งไพ่ The Hermit เนี่ย โสดมาก ก็คือ อาจจะไม่เจอใคร หรือว่าไม่พร้อม ที่จะมีใครก็ได้เนาะ แต่ถ้าถามว่า เออเนี่ย แล้วหนูจะสมหวังไหมคะ หนูจะมีคู่ไหมคะ มีโอกาสนะคะ <laughs> กำลังมาเนาะ ไพ่แปดไม้เนี่ยคือกำลังมา แต่ว่าเราอาจจะเขาเรียกอะไรนะ ช้าหน่อย <laughs> อาจจะเป็นโสดนาน เป็นเพราะว่าอ่ะอย่างที่บอกเมื่อกี้ คือเรามีความสุขกับตัวเราเองอยู่แล้ว เราหาเงินใช้เองได้ เป็นผู้หญิงเก่ง เป็นผู้ชายเก่ง เอ่อ แล้วก็แบบเก็บตัวเนาะ ไม่ค่อยได้ไปไหน ชอบแบบสันโดษอะไรเงี้ย ก็เลยไม่ค่อยได้เจอใคร อืม การเปลี่ยนแปลงคือถ้าเราเปลี่ยนแปลงตัวเองเนาะ ไพ่บอกเชงถูกไหม ถ้าเราเปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ย คือออกไปข้างนอกบ้าง ไปเจอผู้คนบ้าง โอกาสที่เราจะเจอความรักเนี่ยก็มี หรือว่าเชงเนี่ยหมายถึงทุกสิ่งทุกอย่างกำลังเปลี่ยนแปลงไปก็ตามวัฏจักรเนาะ เออ ถ้าอะไรที่มันแย่อยู่มันก็จะดีขึ้น อะไรที่เราเคยไม่มีความสุขเคยทุกข์หรือรอคอยอยู่มันก็จะค่อยดีขึ้นเนาะ แปลว่ากำลังมาแล้วค่ะ ความรักเนี่ยที่เรารอคอยโสดมานานแล้วค่ะ โสดมาเป็นโหยังไม่เคยมีแฟนเลยอะไรเงี้ย ก็มีโอกาส ที่จะมีคนติดต่อเข้ามาได้นะคะ มีโอกาสสมหวังในความรักค่ะ สำหรับไพ่กองที่สองเนาะ ประมาณนี้อ่ะจบไปแล้วกับกองที่สองนะคะ ต่อไปกองที่สาม หินสีเขียว มา เปิดก่อน ไพ่ หกถ้วยเรียงผิด <laughs> หกถ้วย เก้าไม้ แล้วก็ไพ่สี่ไม้นะคะ ส่วนไพ่คำแนะนำเนี่ยคือ participation participation เนี่ยคือการมีส่วนร่วมเนาะ แปลตรงตัวเลย คืออาจจะต้องมีส่วนร่วม มีคนอื่นเข้ามาทำงานเป็นทีม ไม่ใช่แบบฉายเดี่ยวเนาะ เป็นศิลปินเดี่ยวเนี้ย ไม่ได้ อาจจะต้องแบบเข้าไปมีส่วนร่วมกับคนอื่น แล้วมันจะดีเนาะ ประมาณนี้สำหรับไพ่คำแนะนำ เรามาดูไพ่ ทาโร่กันก่อนค่ะ ในด้านการงานการเรียนเนาะ ดูเหมือนจะมีอุปสรรคปัญหาเหมือนกัน คือถ้ามีอุปสรรคปัญหาเข้ามางานเยอะทำไม่ทัน ทำไม่เสร็จสักอย่างเลย มีงานนู่นนี่เข้ามา participation ก็บอกว่าคุณอาจจะต้องหาตัวช่วยเนาะ ก็คืออาจจะขอความช่วยเหลือคนอื่นไม่ต้องปากหนัก ขอความช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานเพื่อนเก่า บางอย่างถ้าเรามีอุปสรรคว่าเราไม่สามารถทำได้ อาจจะขอ ติดต่อผู้รู้ผู้ชำนาญ คนที่เรารู้จักเนี่ยคนเก่าๆ เพื่อนลูกน้องก็ได้ให้เข้ามาช่วยงานหน่อย เพราะว่ามันทำไม่ทันจริงๆอะไรเงี้ย ก็จะสามารถประสบความสำเร็จได้เนาะ ลองเปลี่ยนวิธีดูค่ะ เราอย่าทำอะไรแบบคนเดียว หรือว่าใช้วิธีเดิมๆในการทำ อาจจะขอ ความร่วมมือความช่วยเหลือจากคนอื่น รวมถึงไม่ว่าจะเป็นแรงกายแรงใจหรือว่าทั้งทางความคิดด้วยนะคะ คือบางทีเราคิดคนเดียวมันตื้อเนาะ ไม่ว่าจะเป็นการงานหรือการเรียนเนี่ย เราอาจจะแบบขอให้มีคนมาช่วย บางทีเขาก็จะมาแนะนำอะไรดีๆให้เราสามารถผ่านอุปสรรคนั้นไปได้ การเรียนเหมือนกัน ถ้าเราอ่านแล้วเราไม่เข้าใจ ก็ หาติวเตอร์ หาเพื่อนที่เขาเก่งๆมาช่วยว่าเออทำยังไง เพื่อนเก่าคนที่มีความรู้ความชำนาญในด้านนั้นๆเนี่ย ก็จะสามารถช่วยเราได้เนอะ เออ ส่วนความรัก อืม มาถึงความรัก ความรักเนี่ยไพ่หกถ้วยเนี่ย เหมือนรอคอยคนเก่าหรือเปล่าเนอะ อืม มันเป็นไพ่การรอคอยคนเก่าๆกลับมาได้ แล้วคุณก็จะสมหวังนะคะ เพราะว่าถ้าคุณรอคอยความรักเก่า คนที่ทะเลาะกันกับรอ รอให้เขากลับมาขอคืนดีหรืออะไรเงี้ย ก็สามารถคืนดีกันได้ สมหวังตามที่คุณรอคอย หรือบางคนรอความรักเก่าที่เลิกกันไปแล้ว ถ้าเขายังโสดอยู่ ยังไม่ได้แต่งงานเนอะถ้าแต่งงานเนี่ยเลิกพูดไปเลยเราไม่ต้องไปรอเขาละเราเริ่มต้นชีวิตใหม่ของเราได้เลย ถ้าคนที่เรารอคอยเคยทะเลาะกันมาในอดีตคนเก่าๆเคยมีปัญหารอวันที่เขาจะกลับมาขอคืนดีมีโอกาสค่ะที่เขาจะกลับมาขอคืนดีได้เนาะถ้าใครรอคอยความรักใหม่ก็มีโอกาสที่จะสมหวังอาจจะเป็นเด็กหรือคนที่แบบอายุต่างกับเราเยอะๆเนอะแบบเป็นรักต่างวัยอะไรเงี้ยคือเราอาจจะแก่กว่าเยอะหรือว่าเขาอาจจะอายุมากกว่าเราเยอะอะไรอย่างงี้ก็ได้หรือเป็นแบบเพื่อนเก่าคนรู้จัก เพื่อนที่ห่างหายกันไปเคยรู้จักกันมาก่อนแล้วไม่ได้ติดต่อกันอยู่ๆก็แบบเออกลับมาติดต่อกันก็ก่อเกิดเป็นความรักก็ได้ ในเรื่องความรักนะคะหรือว่าบางคนก็อาจจะไม่ใช่คนที่เคยรู้จักเลยก็ได้แต่ว่าพอมารู้จักแล้วรู้สึก ผูกพันรู้สึกคุ้นเคยกับเขามากอะไรเงี้ยคนนั้นคนคนที่คุณคุ้นเคยคนนี้ก็อาจจะเป็นคนรักที่จะเข้ามาเติมเต็ม ความรู้สึกของคุณได้ค่ะ ไพ่จบเนี่ยมันเป็นไพ่สี่ไม้ก็คือจะสมหวัง คือถ้าเป็นเรื่องความรักก็มีโอกาสที่จะได้ ลงเอยสมหวังจนถึงขั้นแต่งงานนะคะถ้าเป็นด้านการงานอย่างที่บอกผ่านอุปสรรคต่างๆเนี่ยก็จะสามารถประสบความสำเร็จมีหน้าที่การงานที่มั่นคงได้แต่ทุกอย่างก็คือขอให้เปลี่ยนวิธีคิดเปลี่ยนมุมมองหาตัวช่วยเนาะคือถ้าเราเป็นศิลปินเดี่ยวฉายเดี่ยวในทุกๆเรื่องมาตลอดก็ขอให้ถ้าเรื่องการงานการเรียนแล้วก็ขอตัวช่วยให้มีทีมมีคนเข้ามาช่วยหรือว่าถ้าเราไม่ได้ไปเคยเขาเรียกอะไรนะไม่เคยไปช่วยคนอื่นเลยก็แสดงตนไปช่วยเปลี่ยนมุมมองวิธีการทำงานไปช่วยคนอื่นเขาบ้างเนาะก็อาจจะมีคนเห็นผลงานอะไรเงี้ยแล้วก็ก้าวหน้าได้ในเรื่องความรักเนี่ยถ้าเรา รออย่างเดียวอะโดยที่ไม่ได้แบบ ให้ความร่วมมือเลยอะไพ่เนี้ยคือให้ความร่วมมือเนอะคือถ้าเกิดเรารอแบบเออเมื่อไหร่จะแบบติดต่อกลับมานะแต่เราไม่แบบ เขาเรียกทอดสะพานเหรอหรือทำอะไรให้เขารู้ว่าเออเรารอเธออยู่นะอะไรอย่างเงี้ยอะไรก็ได้ที่ทำว่าไม่ใช่การรออย่างเดียวถ้าคุณโสดคุณอยากจะมีคู่ก็เหมือนกันแทนที่จะรอคอยอย่างเดียวคุณก็ควรจะออกไปเนาะ ออกออกไปเจอสังคมเจอผู้คนอะไรเงี้ยมีส่วนร่วมคือ เหมือนคำว่ามีส่วนร่วมหมายถึงคุณต้องช่วยทำอะไรบ้างทำอะไรบางอย่างแล้วคุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งนั้น เปลี่ยนมุมมองวิธีคิดสิ่งเดิมๆที่เราเคยทำค่ะแล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน จบไปแล้วนะคะทั้งสามชุด แล้วไว้พบกันใหม่ pickadeck อี พี หน้าค่ะบ๊ายบาย